ครับ กับสวัสดีครับ เอฟ ซี มิรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่งนะครับศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ หมัดมวยวันนี้ รู้สึกไกลสุดก็มีอยู่คนเดียวนะครับก็คือเจ้าลมโชยซึ่งเป็นมวยมาแทนนะครับ มาแทนก็มาแทนแบบ เตรียมตัวดีนะครับแต่ว่ามาเกินเกินไกลสุดเลย หนึ่งจุดแปด นะครับก็ถือว่า ต่อยคู่สองเนี่ย <coughs> เพราะว่าหืดจะขึ้นคอนะ ต่อยคู่สองไงลมโชยนะครับ ที่แรกชอบมากเลยเนี่ย ลมโชยเอ่อ ฟุกบะหมี่เกี๊ยวเดิมทอเครพัฒน์เนี่ย เจ้าอนันตชัยมาเท่าพิกัดนะครับเป็นการชิงแชมป์ไม่ได้แค่ชิงแชมป์นะครับตอนนี้ก็คือคือการเป็นการต่อยนอกรอบนะครับ การต่อยนอกรอบหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี่คู่แรกก็เปลี่ยนนะครับ คู่แรกนี่หนึ่งสยามพีเคแสนชัยหรือว่าเจ้าปังปอนนี่ไม่ไม่ได้ต่อยนะครับไม่มีความพร้อมนะครับ ก็เลยดึงเอาเจ้าไผ่เงินสสรคีบนะครับ มาเข้าเวรแทน ไผ่เงินสิทธิ์วิรชาติเดิมนะครับนะแต่หายไปนานเหลือเกินหมอนี่นะ โอ้โห หาฟอร์มยากเกินครับ หายไปนานนะครับ แต่เป็นรุ่นพี่ยังวุฒิเดชนะ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบตสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยนะครับแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับนะผมจะลงลิงก์ไว้ตรงที่คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับจิ้มแทงได้ทุกวันนะครับ เกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับ อ่ะ ไปกันเลยนะครับคู่แรก หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ เจ้าไผ่เงินสอสลักชีพนะครับสิทธิ์หรือว่าสิทธิ์วีรชาตินะครับนะมาเข้าเวรแทนเจ้าหนึ่งสยามพีเคนะครับหรือว่าเจ้าปังปอน หมูปิ้งแหละนะครับไม่พร้อม เด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีนะครับมวยขวานะเป็นมวยขวาจากบุรีรัมย์นะครับ หายไปนานนะครับประเภทครบเครื่องอ่ะนะนอกได้ในดีนะครับแข็งแรงนะครับ ในนี่เหนียวเลยแหละนะครับในนี่เหนียวเป็นตังเลยแหละนะครับขวางหน้าดันเสียบนะครับหลักเหลี่ยมนี่ ชั้นเชิงดีนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับ ปัดขาเททิ้งนี่ มันไม่ค่อยเป็นแต้มเลยนะครับแต่ว่ามันมันออกเขินนะครับ พอมันเขินบ่อยๆแล้วทีนี้ท่านเปาก็ อาจจะเป๋ได้นะครับนะเป็นไปได้นะครับ วันนี้ ถือว่าจะหายไปนานนะครับแต่ว่า โดยควรที่เป็นหลักเหลี่ยมนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ว่าได้ลอยกว่าแน่นอนนะลอยกว่าเจ้าวุฒิเดชแน่นอนนะครับ ก็ ส่วนเจ้าวุฒิเดชนะ วุฒิเดชนี่อยู่กับเฮียตีนะครับมาเท่าพิกัดเมื่อเช้านี้นะครับก็มาเท่าพิกัดทั้งคู่นะครับ เจ้าไผ่เงินก็มาเท่าพิกัดนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับรุ่นน้องสิบเจ็ดปีครับมวยขวาจากโคราชนะครับ มวยขวาจากโคราชเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปก่อนโอเค โทษทีครับ อ่ะ เจ้าอนันตชัยนะครับชิตตี้ไว้ไม่ใช่เจ้าวุฒิเดชนะครับทีเด็ดเก้าเก้านะครับประเภทครบเครื่องนะครับในเหนียวดีเหมือนกันนะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงรายนี้นะ ล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้าวัชรพลสิงห์มาวินนะครับส่วนเจ้า ไผ่เงินเนี่ย มัน ค้นพบล่าสุดนี่ก็เป็นแพ้เจ้าจอมพลันชัยนะครับ นะ โอ้โหเจอมาระดับเจ้าจอมแล้วก็ไม่ต้องสืบเลยนะ ประเภทที่ว่าดีกี ดีนะหายไปนานนะครับแต่มันหายไปนานเลยสินะครับ ไผ่เงินสิทธิ์วิไลชาติเดิมนะครับก็ย้ายสังกัดมาอยู่กับสสารคีบนะครับฝั่งลพบุรีนะครับ แต่ลักษณะมวยนี่คู่นี้นะเจ้าวุฒิเดชนี่มันที่มองมองนี่ผมว่ามันเป็นมวยแพ้เหลี่ยมนะ เป็นมวยแพ้เหลี่ยมนะครับ โดยที่ดูแมตช์ที่มันต่อยกับเจ้าวังน้ำเขียวสองอุตสาเนี่ย มันนั้นมันแพ้เหลี่ยมนะไอ้ไอ้วังน้ำเขียวตัวเล็กกว่าบานเลยนะครับ เป็นต่อมาดีๆนะครับแป๊กโดนเหลี่ยมนะครับนี่แหละ ปัญหามันจะอยู่ตรงเหลี่ยมนะครับแล้วทีนี้ไอ้ไผ่เงินเนี่ยเสือกเหลี่ยมดีด้วยทีนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับ อ่ะ ถ้าเจ้าตัวยืนเนี่ยเจ้าตัวยืนนะถือว่าตัวยืนนะนะมวยรอบม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับ ก็คือวุฒิเดชตัวยืนเนี่ยเป็นต่อนะ ต่อราคางามๆก็น่าลองนะออกลองไปที่ไผ่เงินนะครับคู่แรกนะครับผมว่าไม่มีม้วนเดียว แต่หายไปนานจริงแต่ว่ามันเก๋าอะไรเนี่ย มีหลักเหลี่ยมนะถือว่าเป็นมวยที่ว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแผ่วๆเลยแหละนะครับปัดขานะครับ ขวางหน้าดันเสียบสกรูโอ้ยครบเครื่องอ่ะ นะ อ่าแต่ ผมออกชอบออกลองนะไม่ใช่นั่นนะออกลองไปเลยครับลองไผ่เขียวลองไว้ขายนะครับนะ อ่าอย่าแค่อย่าฝังนะครับแล้วก็ ทำการค้านะครับเหมือนเราไปตลาดหุ้นเลยนะครับหมัดมวยคู่นี้ ก็แทบทุกคู่แหละนะครับนะ อย่าอย่าอย่าชะล่าใจแหละครับว่าหมัดมวยมันเป็นไปได้หมดอะหลักเหลี่ยมพลิกนิดเดียวนะครับมันไม่เนี่ยแต่มันเขินเขินไปเขินมาท่านเป่าเป๋ได้นะอ่ะนั่นก็คือมุมมองของคู่แรกนะครับ ซึ่งมาแทนมาแทนแต่ก็ ผมเห็นเหลี่ยมแล้วมันอุด เห็นเหลี่ยมแล้วมันน่าจะนะเอานะนะลองลองดูนะครับไม่ขาย ก็ คงจะนี่ก็คงจะเป็นแผลที่มันหายไปนานนี่แหละนะ อ่ะออกรองไปที่ไผ่เงินครับถ้าเป็นรองนะนะครับ มาถึงคู่สองครับทีแรกนี่เป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ของเจ้าประตักหินนะครับ ซินบีมวยไทยแต่ทีนี้เจ้าประตักหินไม่พร้อมแล้วก็เอาลมโชยมาแทนนะครับ เจ้าอนันตชัยชิตตี้มวยไทยนะครับอ่าหรือว่าเรียนมวยไทยนะครับอยู่กับพวกฮ่องเต้พวกนี้นะซ้อมอยู่ กับมวยดังฮ่องเต้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรนี่นะดีกีเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาเลยหนึ่งร้อยแปดปอนด์ลาดดำเนินเลยนะ อ่าสิบแปดปีมวยขวาจากอุบลนะครับ ครบเครื่องนะครับ สไตล์ครบเครื่องในเหนียวนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับ ปลายนี่ แข็งแรงนะ ล่าสุดนี่ก็คือไปแพ้เจ้าประตักหินซินบีมวยมวยไทยนะครับ ส่วนมวยแทนเนี่ยเจ้าลมโชยเนี่ยก็แทนแบบแทนรู้ตัวนะ คือได้ทำการซ้อมนะ ลมโชยทอเกลพัฒน์ หรือว่าฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับรุ่นน้องสิบเจ็ดปีมวยขวาจากสุรินทร์นะครับเกินไกลสุดของวันนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด นี่ครับนี่แหละจากชอบสุดๆเลย ผมชอบมากเลยลมโชยเนี่ย มันชั้นเชิงโอ้แน่นอนครับประเภทสไตล์เปิดเกมอะบูดุดันนะครับนอกได้ในเหนียวอ่ะครบเครื่องอ่ะ ล่าสุดไปแพ้เอ้ยไปชนะเจ้าจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยนะครับ อ่าก็ไปดูแหละไปทางฝั่งแคมป์ดีกว่าครับกลับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนลำเลยนะครับ ทีแรกผมชอบไอ้นี่ไอ้ลมโชยในคลิปนั้นนะนะในคลิปแรกนะก็ขอย้ายเนี่ยมันหลังชั่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับแต่มันมวยเป็นไปอะไรได้หมดนะครับอย่าอย่าอย่าชะล่าใจอย่างเดียวก็คือเอาตาดูด้วยอย่าฟังแต่หูนะครับ เราใช้สายตาดูด้วย ว่ามันต่อยลักษณะไหนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ไกลสุด หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็เลย แยงๆหน่อยเก่งๆหน่อยนะครับว่ามัน หรือว่าต่อยปล่อยปล่อยตัวเที่ยงสิบห้ากว่าเนี่ย สมมติว่าคู่แรกมันน็อกก่อนเนี่ยโอ้ยไอ้ลมโชยนี่หืดขึ้นคอเลยแล้วเพราะมันลดเยอะนะครับลดคนเดียวเลย เนี่ยนอกนั้นเท่าพิกัดหมดเลยนะครับ อ่ามาต่อกันที่คู่สามนะครับ คู่สามนี่เป็นมวยรอบทวัน อ่าทวันพันดุนะครับครั้งที่สามนะครับ บาเกโร่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับ บาเกโร่เพชรปตอนะครับ หรือว่าเจ้าชัยชาญ สิทธิ์แก้วประพลนะครับยี่สิบปีซ้ายจากนนทบุรีนะครับ สไตล์นี่คล้ายๆกับว่าเจาะยางขว้างกระจกอ่ะ คือมวยมีความลูกหนักมีลูกลูกหนักเป็น เครื่องหมายยี่ห้อของเขาเลยนะครับหนักแรงนะครับหมัดศอกอันตราย เออคมด้วยนะครับศอกมันนี่โอ้โห อ่าเจ้า แต่มันไปแพ้น็อกเจ้ายอดปิติเพชรรุ่งเรืองนะล่าสุดนะ ไปแพ้ลูกเขาเจอของเจอของแท้ ธรรมดานะครับหมัดมวยบางวันก็ต่อยดีบางวันก็ต่อยไม่ดีนะครับ มวยทุกวันนี้ดูเอาเองนะครับใช้ตาดูมั่งนะครับอย่าฟังแต่หูนะครับ ดูการต่อยแล้วก็มันต่อยลักษณะไหนมันผิดฟอร์มไหมที่เราเคยเห็นน่ะ ก็นั่นแหละ เป็นเป็นทางออกที่ดีนะครับ ส่วนคู่ชกนะเจ้าชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับ หมอนี่ก็ ประเภทครบเครื่องเหมือนกันนะครับครบเครื่องนะครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับในเหนียว อ่าหรือว่านามเดิมของเขาก็คือเจ้าฟ้างาม ยอดมวยพลรัตน์ ของพี่ อะไรดารารักมวยอ่ะไอ้คุณพี่พลรัตน์รอดรักษาเออใช่นะครับอยู่กับพวกไอ้เพชรไทยแลนด์นะครับเพชรไทยแลนด์มันได้แชมป์นะ นะไอ้เพชรไทยแลนด์นี่ค่ายนี้มีแชมป์ด้วยนะครับของพี่พลรัตน์เนี่ยชห้าพยัคฆ์ก็มาอยู่กับ เสียชายนะครับวันนี้ใครจัดวันนี้น่าจะเป็นเสียชายเนี่ยนะ อ่ะ ส่วนคู่ชก เจ้าชาติมังกรนี่นะ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าหมูเสือดำ ต่อผิวหล่อพักดีนะครับ อ่ะ ผมลุ้นไปที่สกอร์ต่ำนะ ถ้าเลยสามยกก็ตัวใครตัวมันแล้วกันจัดไปที่ปาเจโร่ครับตัวหนักแรงเนี่ยนะครับ ชอบมวยที่ว่ามีจุดขายอ่ะ ก็คือมีความหนักแรงอ่ะก็คือประเภทที่ว่าเช็คบินได้เลยมีเราชอบแบบนี้สไตล์เนี้ยนะครับ หนักแรงดีเจ้าชัยชาญสิทธิ์แจ้วคนเดิมนะ อ่ะ คู่สามนี่ออกรองเอชอบไปที่ปาเกโร่เพชรปตอแล้วครับหรือว่าเจ้าชัยชาญสิทธิ์แจ้วประพลนะครับ มาถึงคู่สี่นะครับเป็นการแก้มือของเจ้าก้องชัยชไหนดอนเมือง ร้อยยี่สิบปอนด์ นะครับร้อยยี่สิบปอนด์ เจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับผู้เคยชนะมานะครับชนะวันนั้นก็เป็นชนะกันเป็นชนะ พลิกกึ่งกึ่งพลิกนิดๆนะ ก็ราคาไอ้ก้องชัยนี่มัน ก็ไปพอสมควรนะราคาก็ไปไปไปพอสมควรนะครับเจ้าซุปเปอร์เล็กมาเร่งปลายแซงปัดทีเดียวเลยขาด นะครับสิบแปดปีมวยขวาจากขอนแก่นนะครับนะ นามเดิมก็เจ้าหกซีโอ สิทธิ์เซียนแหนะครับหรือว่าหกซีโอดาบโต้งบ้านไผ่นะครับ เวทีแถวเมกะไฟแถวภูทรนคร ภูทรแถวบ้านอีสานเหนือเนี่ยก็คงจะได้เห็นชมฝีไม้ลายมือเขานะครับเจ้าซุปเปอร์เล็ก ก่อนนี้ในนามหกสี่โอนะครับ ครบเครื่องนะครับประเภทออกจะเชิงเป็นจังหวะสองนะครับลุกได้รับดีได้หมดอ่ะไอเนี้ยนะ รอดักรอโต้หนักๆนะครับนอกได้ในดีว่างั้นเถอะอ่า ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าชิลีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับ มวยคู่นี้มันไม่มีการนั่นนะเป็นการแก้มือกันธรรมดานะครับ เป็นการแก้มือกันธรรมดารุ่นเดียวกันนะครับเป็นซ้ายกับขวานะครับเจ้าก้องชัยเป็นมวยซ้ายจากบุรีรัมย์นะครับ เจ้าก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับหรือว่าเจ้าก้องสยามทอเสียงเทียนน้อยนะครับก็ซ้อมอยู่กับคุณพี่ทอเสียงเทียนแสงเทียนน้อยนะ ค่ายทอแสงเทียนน้อยนะครับ เจ้าซุปเปอร์เล็กก็ไม่ต้องสืบละกิจเมืองนนท์ก็ต้องอยู่กับนู่นแหละซ้อมกิจเมืองนนท์นะครับกับทีมงานใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพเราพูดง่ายๆเจ้าไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันต่อยในบ้านมันแหละ ตีไอ้ก้องชัยไปแก้มือที่บ้านเลยนะครับก็ต้องลุ้นนะครับวันนี้เจ้าก้องสยามทอแสงเทียนเนี่ยจะ แก้แค้นได้ไหมนะครับล่าสุดของเจ้าก้องชัยเนี่ยไปแพ้เจ้าศักดิ์ศรีหนุ่มบางกะดีนะครับ ก็มันน้ำหนักมาเท่ากันหมดเลยนะครับมันผ่านหมดเลยนะครับคู่สามเนี่ยก็ผ่านเท่ากันนะครับมีเกินมีคนเดียวก็คือเจ้าลมโชยเนี่ยที่เด็ดของผมผมไม่กล้าเลยนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับมันเกิน หนึ่งจุดแปด นี่ก็โอ้หืดขึ้นคอนะต่อยเที่ยงเนี่ย หนึ่งจุดแปด นี่ต้องไปต่อยโน่นไปต่อย อย่างช่องห้าโน่นน่ะสองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยเออโอเคกันเล่นได้นะครับ แล้วน้ำหนักนี้ไม่กล้านะครับ ก็ผมชอบยังชอบไปที่เจ้าก้องชัยไฉนดอนเมืองเหมือนเดิมนะครับ วันนั้นไม่ได้แพ้มากมายอะไรมากมายนะครับแล้วก็ราคาก็อยู่เป็นต่อไปด้วยอ่ะ นะมีเป็นต่ออยู่ช่วงหนึ่งนะครับ วันนั้นดูอยู่นะครับก็ชอบไปที่ก้องชัยไฉนดอนเมืองหรือว่าเจ้าก้องสยามทอแสงเทียนน้อยนะครับสำหรับคู่เอกนะครับ อ่ะครบถ้วนขบวนความนะครับย้ำอีกทีก่อนนะครับคู่แรกนี่ออกรองนะออกรองไปที่เจ้าไผ่เงินสิทธิวิรชาตินะครับหรือว่าสสารชีพนะครับออกรองนะลองไว้ขายนะครับลองไว้ขายอย่าอย่าแค่นะครับ ทำการค้านะครับคู่สองก็ กลับลำมาชอบไอ้อนันตชัยคิตตี้มวยไทยนะครับ นะ คู่สองนะครับแล้วก็คู่สามนี่ชอบไป ที่สกอร์ต่ำที่ปาเจโร่นะครับ สามยกพอ ยกสี่ตัวใครตัวมันนะครับ ส่วนคู่สี่นี่ น่าจะแก้แค้นได้นะครับก้องชัยชนะดอนเมืองนะครับคู่สี่นะครับ This is โคเด็ด น่มวยวันนี้นะครับ เอาไปตัวเดียวพอนะครับวันนี้ผมชอบนะ มันมาแทนกันสองคู่เลย ชาติมังกรนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่นะ เออ หลักเหลี่ยมอยู่มันแน่นอนนะโอ้ลุ้นสกอร์ต่ำอย่างเดียวปาเยโร่ เออเลยยกสามก็ตัวใครตัวมันนะครับเอาไปตัวเดียวครับเอาแบบนี่เลยมั่นใจผมเลยนะ แล้วก็ถ้าอยู่ตัวดีก็อย่าลืมลงทุนกันแล้วกันอย่าอย่าโลภเน้นอย่าโลภ ทุกคู่อย่าโลภเอานิดๆอย่าเอาเยอะนะครับเอาเยอะโลภโลภเรียบร้อยดีนะบอกไว้ก่อน จัดไปที่ก้องชัยชนะดอนเมืองครับ เป็น two in one เลยนะครับทั้งดีดอิสและก็อภิมหาโคตรเด็ดในตัวเดียวกันนะครับก้องชัยชนะดอนเมืองนะครับ น่าจะ พาหน้าเสือ พา <laughs> อุปสรรคนะครับถือว่าอุปสรรคนะซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นเจ้าภาพพูดง่ายๆนะ ก็ไปตีที่บ้านเขาอ่ะเออ หมัดมวยระบบปิดนะครับบอกไว้ก่อนหมัดมวยระบบปิดทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนเน้นอย่าโลภนะครับเน้นอย่าโลภอย่างเดียวอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับผู้สนับสนุนนะครับสโบเบ็ดสามห้าเก้านะครับนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ไม่มีที่จิ้มที่แทงครับเกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ